ครับกรกต เกตุแก้วครับ อดีตหน่วยกล้าตายนินจา จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยครับ วันนี้จะพาไปย้อนรอยตอนที่ ส่งลูกน้องฮุนเซนนะครับทหารเขมรนี่กลับไปเกิดใหม่นะครับ หลังจากที่ผมนะครับกับเพื่อนๆทหารพรานจู่โจม109 11 947 956และก็หน่วยกล้าตายนินจา ถล่มทหารเวียดนาม ทหาร เขมรเฮงสำลินลูกน้องฮุนเซน ที่ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในปี 2529 นะครับหลังจากที่เราสามารถ ยึดเนิน 538 กลับคืนมาได้แล้วนะครับ เราก็ผมก็คิดว่าจะงานต่อไปก็คงจะเบาลงนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับ เวียดนามกลุ่มหนึ่งที่เขาหนีจากเนิน 538 ที่เราถล่มเขาเนี่ยเขาไป ทางด้านอำเภอตาพระยานะครับ ก็ไป ยึด ดินแดนแถวนู้นนะครับเข้าไปลุกผืนแผ่นดินไทยอยู่ที่เขตภาคตะวันออกก็คือบริเวณอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วหรือว่าจังหวัดปราจีนบุรีตอนนั้นนะครับ ก็ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 รวมทั้งหน่วยกล้าตายทุกคนนะครับแล้วก็ กองร้อย 947 และกองร้อย 956 ก็ถูกส่งลงไปที่ตาพระยาต่อไปเลยนะครับ เพื่อไปกวาดล้างผลักดัน โจมตีทำลายทหารเวียดนามที่หนีไปจากฝั่ง ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเราก็ตามไปล่ากันต่อนะครับ ในปี 2530 นั่นเองนะครับหลังจากที่เรายึดตรงนี้ได้พอปี 3230 ปุ๊บเราก็ลงไปที่นู่นนะครับ ปรากฏว่าช่วงปี 2530 นะครับ เขมรเนี่ย ได้กำแหงมากเลยครับตอนนั้นกหีบเขมรเนี่ยเกเรมากเลย เข้ามาปล้นคนไทยตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอเขตอำเภอตาพระยาเขตอำเภอ โนนดินแดงอำเภอละหารทรายนะครับ มันก็เข้ามาจับชาวไร่ชาวสวนเราที่ไปไร่ไปสวนเนี่ยจับ ไปเรียกค่าไถ่นะครับแล้วก็ไป ใครมีเงินไปให้ไม่ทันมันก็มีการฆ่านะครับเป็นผู้หญิงมันก็ข่มขืน เรียกว่ามันร้ายมากนะครับมันโหดร้ายมากมันเลวมากนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ขณะที่ผมกำลังรบติดพันอยู่ที่ตาพระยานะครับ ก็เรียกว่าตอนนั้นพื้นที่บริเวณอำเภอตาพระยา แนวรบด้านตะวันออกนะครับตอนนั้นยังคุกรุ่นอยู่เลยนะครับทหารเวียดนามยังมีการลุกล้ำอธิปไตยเข้ามา ปะทะกับทหารพรานกับทหารหน่วยต่างๆตลอดนะครับเรียกว่ายิงกันปะทะกันแทบทุกวันนะครับ ซึ่ง พื้นที่อำเภอตาพระยารอยต่อจังหวัด สระแก้วนะครับกับ ประเทศกัมพูชาเนี่ย พื้นที่มันเป็นพื้นที่ราบนะครับพื้นที่ราบตรงนั้นดาวฝั่งประเทศกัมพูชาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทุ่งนาสลับป่าละเมาะ ถ้าเป็นฤดูฝนนะครับมันก็จะ เรียกว่าฤดูฝนเนี่ย ทหารเขมร3ฝ่ายรวมทั้งทหารพรานที่ไปร่วมกับทหารเขมร3ฝ่ายเนี่ยได้เปรียบนะครับในการรบกับทหารเวียดนามและก็เขมรเฮงสำริน เพราะว่ารถถัง รถสายพานเลียงพลของ เวียดนามเนี่ยมันไม่สามารถจะมาวิ่งไล่บทขยี้พวกเราได้นะครับเพราะว่า ประเทศกัมพูชาพื้นที่มันอ่อนนะครับเวลาฝนตกมามีคนน้ำขัง รถถังรถสายพานเลียงพลวิ่งไปก็จะจมติดโคลนนะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งแล้วนะครับ ทหารไทยทหารพรานที่เราปฏิบัติการหน่วยลับกับเขาเนี่ยรวมทั้งทหารเขมร3ฝ่ายก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเราสามารถเข้าไปซุ่มโจมตีตีโฉบฉวยไปวางกับระเบิดทุ่นระเบิดในฝั่งประเทศกัมพูชาได้ รถถังมันไม่สามารถวิ่งไล่เราได้นะครับเพราะว่ามันติดลมนั่นเองนะครับ ก็พวกเราก็ทำไปทั่วนะครับทหารของเรานะครับเรียกว่ามีการปฏิบัติการนอกเขตหรือว่าเป็นนักรบหน้าแนวนะครับแนวชายแดนอยู่ตรงนี้นะครับแต่พวกเราเนี่ย <laughs> ไปหน้าแนวเลยนะครับไปกับเขมรนะครับจัดชุดผสมชุดเล็กผสม เข้าไปปฏิบัติการในฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ เรียกว่าตอนนั้นนะครับแนว รบด้านตาพระยาหรือว่าชายแดนด้านตะวันออกเนี่ยไม่เคยสิ้นเสียงปืนเสียงระเบิดไม่ว่ากลางวันกลางคืนนะครับ จะมีทั้งควันปืนเสียงปืนเสียงระเบิดดังตลอดเวลานะครับ จนมีวลีหรือว่ามีประโยคที่เขา กล่าวขานนั้นกันเล่ากันมาต่อๆมาว่าแนวรบด้านตะวันออกไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ คำว่าไม่เปลี่ยนแปลงก็คือไม่ว่าเป็นกลางวันกลางคืน ไม่ว่าวันไหนไหนวันไหนไหนก็ยังมีเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงปะทะกันเสียงยิงกันเรียกว่าสงครามยุคนั้นมันคุกรุ่นอย่างนั้นนะครับ ผมเองก็ได้ลงไปทำงานที่นู่นนะครับหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี28เรื่อยมานะครับ ตอนนั้นนะครับทหารพรานของเราทั้ง3กองร้อยเนี่ยนะครับก็ลงไป เพื่อที่จะไป กวาดล้างโจมตีทำลาย ทหารเวียดนาม ที่มันลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาด้านภาคตะวันออกอำเภอตาพระยาของเรานะครับ ก็มีการปะทะกันอยู่เนืองๆนะครับแต่ละวันเราก็ต้องจัดชุดออกลาดตระเวนนะครับ ในฝั่งประเทศกัมพูชาคู่ต่อสู้ของเรานะครับก็มีลูกน้องของฮุนเซนก็คือทหารฝ่ายเฮงซัมดินนะครับที่เข้ากับเวียดนามเนี่ย แล้วก็มีทหารเวียดนามนะครับจึงมีการลาดตระเวนไปเจอกันไปซุ่มโจมตีไปปะทะกันอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแทบทุกวันนะครับ ก็กับระเบิดทุ่นระเบิดนี่ก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นคือเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับในขณะที่พวกผมของ10911ของผมกำลังปะทะกับเวียดนามกำลังคุกรุ่นอยู่ที่แนวชายแดนด้านตะวันออกนะครับ ปรากฏว่า ได้รับ ข่าวด่วนว่าตอนนี้นะครับ เขตพื้นที่รอยต่อบ้านบาระแนะนะครับเขตรอยต่อบ้านนนดินแดงและหลายหมู่บ้านตามแนวชายแดน ถูก ทหาร เขมรนะครับทหารเขมรเนี่ยไม่รู้เป็นฝ่ายไหนบ้างนะครับ เข้ามาจับคนไทย ที่ไปไร่ที่ออกไปทำไร่ทำสวนนะครับจับไป เรียกค่าไถ่จะไปข่มขืนไปฆ่าถ้าได้ไม่ได้เงินตามกำหนดนะครับ ผมกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ก็มีหน้าที่ในการกวาดล้าง ทำลายโจรพวกนี้เขมรพวกนี้ให้มันสิ้นไปนะครับซึ่ง กองร้อย911ของเรานะครับ ก็ ปฏิบัติการกวาดล้าง เรียกว่าส่งกลับบ้านเก่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ปะทะการออกกวาดล้างตามภูเขากั้นเขตแดนนะครับที่เขมรมันเข้ามา ในฝั่งประเทศไทยติดอาวุธเข้ามามันจะมีทั้งทหารเขมรที่แตกทัพมานะครับมีทั้งพวกที่เป็นโจรแล้วก็มีทั้งพวกทหารที่มันไม่ดีนะครับ ส่งมันไปรบแต่มันไม่ไปรบนะครับ มันก็จับอาวุธมา ปล้นฆ่าคนไทยนะครับพวกผมก็มีหน้าที่ในการกวาดล้างโจมตี ออกไล่ล่าฆ่ามันอย่างเดียวนะครับสมัยนั้น ก็เรียกว่า ส่งกลับบ้านเก่าให้ไปเกิดใหม่นี้เต็มป่าเลยนะครับจริงๆผมก็มีภาพเยอะนะครับที่ถ่ายไว้เนี่ย นะครับแต่มันลงไม่ได้หรอกครับภาพพวกนั้นนะครับ ซึ่ง เรานอกจากว่าเราจะส่งเขากลับบ้านเก่าเกลื่อนป่าแล้วนะครับ เรายังจับเป็นๆได้ที่เขายอมมอบตัวนะครับเมื่อเราจับได้ครั้งละประมาณ10คนประมาณถึง20คนเนี่ย เราก็จะเอา พวกเขมรพวกนี้นะครับ เราปลดอาวุธหมดแล้วเราก็ เอาไปส่งให้กับกองกำลัง <coughs> กองกำลังบูรพา เพราะว่าเราขึ้นยุทธการกับกองกำลังบูรพากองพักของกองทัพภาคที่1นะครับตอนนั้น เมื่อเราไปส่งให้เขานะครับทางกองกำลังบูรพาก็มีหน้าที่ในการสอบสวนนะครับ หลังจากที่เขาสอบสวนเสร็จอยู่ประมาณวันสองวันนะครับเขาก็จะส่งกลับมาให้เรานะครับส่งกลับมาให้ ทหารพรานจู่โจมกองร้อย911ที่นี้แหละครับที่เราไปส่งเขาแล้วเขาก็ส่งกลับให้เรา นะครับพวกเราก็มีหน้าที่นะครับ ส่งพวกนี้ กลับบ้านเก่านะครับ บางทีก็มากัน10คนบางทีก็ได้มา20คนแบบนี้นะครับเราก็ เขาส่งมาให้เราเราก็ไปรับตัวมาปุ๊บเราก็บอกเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ ส่งกลับประเทศกัมพูชานะ แล้วอย่าเข้ามาในประเทศไทยอีกอย่ามาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อีก อย่ามาหาปล้นจี้คนไทยอย่ามาหาสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยนะครับ เพราะว่าเขมรเนี่ยเราก็เคยช่วยเหลืออยู่แล้วเราก็พูดเขาไปนะครับ ดูแล้วก็พวกเขมรพวกนั้นมันก็ดีใจนะครับจะได้ถูกปล่อยตัวนั่นเองนะครับพวกเราก็โอเคนะครับ จะปล่อยตัว จ่าจองนะครับมือเพชฌฆาตประจำกองร้อย911ก็มีจ่าจองหรือว่ามีจ่าจองมีเล็กสิงห์ปืนไวมี เพชรพญายมมีไอ้หมานเมืองพิมายนะครับ อันนี้ นะครับรวมทั้งครูเพชรพญายมเนี่ย ก็ต้องไป ทำหน้าที่นะครับ รู้แล้วว่าจะต้องพวกเราเนี่ยจะต้องเอาเขมรพวกนี้ ส่งกลับนะครับ โดยเราจะนำเขมรพวกนี้ ไปที่ภูเขาตรงที่ว่ามีทางลงตรงภูเขาที่กั้นเขตแดนมันจะมีทางลงไปฝั่งประเทศกัมพูชานะครับเราจะเอาเขาไปปล่อยตรงสันเขาตรงนั้นแล้วให้เขาเดินลงไปตรงนู้นนะครับแต่ช่วงที่จะเดินลงไปตรงนั้นนะครับก็มี เพชฌฆาตของเราก็มีจ่าจองสองจ่าจองสองแสงหรือว่าจ่าจองสายโตห้านะครับมีเล็กสิงห์ปืนไว มีเพชรพญายมมีหมาน เมืองพิมายนะครับเพชฌฆาตเราไปตั้งวางกำลังซุ่มอยู่แล้วนะครับวางแนวยิงเรียบร้อย ปืนกลจานปืนอาก้าก็ไปเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะส่งพวกนี้กลับ ไปเกิดใหม่นั่นเองนะครับ พวกเราก็ นำพวกนี้ไปพอไปถึงตรงสันเขาตรงใกล้ๆที่จะไปนั้นอีกประมาณ 200-300 เมตรเราก็ปล่อยเขาไปบอกว่าไปทางนี้นะลงไปนี่นะ แยกกันนะครับเรา ไม่ได้ทำร้ายอะไรแล้วนะเมื่อสอบสวนเรียบร้อยแล้วก็จะส่งกลับปล่อยกลับประเทศกัมพูชา เราก็ปล่อยลงไปนะครับ ทางนู้นก็รู้อยู่แล้วรออยู่แล้วนะครับ พอไปได้ไม่นานนะครับได้ยินเสียงปืนกล อาก้านะครับเสียงปืนกลจานเสียงอาก้ารัวสนั่นหวั่นไหวขึ้นเลยครับตึ๊ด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 สนั่นหวั่นไหวเลย ไม่กี่นาทีเงียบกริบนะครับ เป็นอันว่า มือสังหารประจำกองร้อยของเรานะครับ ที่ไปซุ่มส่งพวกนี้กลับ ให้ไปเกิดใหม่ก็สามารถทำภารกิจสำเร็จนะครับ ตรงหน้าผาตรงนั้นแหละครับตรงก่อนที่จะทางลงประเทศกัมพูชานั่นแหละ ก็ เกลื่อนนะครับเสร็จแล้วพวกเราก็ไม่มีการเผาหรอกครับ ก็ บางคนก็ฉีดนะครับบางคนก็จับโยน ไปฝั่งประเทศลงหน้าผาไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ หลังจากที่ทำแบบนั้นเสร็จแล้วก็ภารกิจก็สำเร็จนะครับ แล้วก็เดินทางกลับฐาน นะครับ ภารกิจของเราตอนที่อยู่ที่นั่นนะครับในแต่ละวันนะครับ นอกจากกวาดล้างโจรเขมรที่นั่นแล้วนอกจากรบกับทหารเวียดนามที่มันลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาทั้งเวียดนามเฮงสำรินหรือว่าเขมรเฮงสำรินทั้งเวียดนามด้วยนะครับทั้งโจรต่างๆไม่รู้กี่อะไรต่ออะไรมันมั่วไปหมดเลยตอนนั้นนะครับ ปรากฏว่าขณะที่เรากำลัง พันตูอยู่กับทหารเวียดนาม และก็เขมรเฮงสำรินอยู่ที่ชายแดน รอยต่อภูเขาระหว่างช่องตะกิ่วลงไปที่ตาพระยานะครับ ก็ได้รับวิทยุด่วนบอกว่าตอนนี้ที่ช่องตะโกนะครับ ช่องตะโก ตำบลเนี่ยตรงบ้านหนองเสม็ดนะครับบ้านหนองเสม็ดอำเภอ โนนดินแดงทุกวันนี้ตรงทางลงเขาช่องตะโกตรงนั้นนะครับ ก็ได้รับวิทยุด่วนว่าตอนนี้นะครับในปี2530เนี่ย โจรเขมรอีกก๊กหนึ่งก็ได้มาเรียกว่าก๊กนี้มันเป็นก๊กของทหารที่แตกทัพมานะครับทหารเขมรที่เรา ฝึกอาวุธให้เขาเราฝึกการรบให้เขาฝึกยุทธการฝึกยุทธวิธี นะครับเลยเรามีหน่วยรับนะครับเขมรที่แตกมาเนี่ยเราช่วยเขาฝึกการรบ เสร็จแล้วเราก็ติดอาวุธ ให้เขาไปรบ คุมเขาไปรบนะครับแต่พวกนี้นะมันแตกทัพหนีขึ้นมามาปล้นคนไทยวันนั้นมาปล้นที่ทางลงช่องตะโกนะครับทางลงเขาตรงช่องตะโกบ้านหนองเสม็ด นะครับ ปรากฏว่ารถบัสสาย บุรีรัมย์จันทบุรีเนี่ยมันดักปล้นนะครับแล้วก็รถติดยาวเหยียดเลยมันปล้นอยู่ช่วงที่ว่าลงเนินลงเขาไปนะครับมันจะมีทางโค้งตรงทางโค้งนะครับตรงนั้นมันจะดักอยู่ตรงนั้นพอดีเลยถึงทุกวันนี้ก็อยู่ตรงใกล้ๆกับ เขาเรียกอะไรล่ะมีรูป ของรัชกาลที่5นะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ราชองค์การรัชกาลที่5ตรงนั้นนะครับที่มันดักปล้นอยู่ ประมาณ20คนนะครับโจรเขมรกลุ่มนี้นะมันเป็นทหารเขมรที่แตกทัพมานั่นแหละ มันก็จะมีทั้งปืนอาก้าปืนกลจานมีปืนคอ60มีจรวด RPG โอ้โห20คนเลยวันนั้น พวกผมนะครับมีผมคนหนึ่งแล้วก็นำโดยหัวหน้าสุรกิจสังทองก็ได้รับวิทยุด่วนก็นู่นแหละกำลังอยู่ที่ตาพญาก็ห่างจากนู่นมาก็ไม่ ประมาณไม่ถึง40กิโลนะครับ พอได้รับวิทยุก็ จัดชุดได้ทั้งหมด20คนประมาณ20คน21คนกับหัวหน้าสุรกิจกระโดดขึ้นรถ มันจะมีรถของบก.เราก็คือรถโตโยต้าสีฟ้า6ล้อนะครับก็ปืนระเบิดเรียบร้อยกระโดดขึ้นรถแล้วก็วิ่งมาเลยนะครับห่อตะบึงมาถึงทางขึ้นเขาตรงช่องตะโกรถก็หยุดแล้วก็ลงลงแล้วก็เดิน อย่างเร่งรีบเดินแบบระมัดระวังนะครับตามยุทธวิธีของเราขึ้นมาที่ ตรงทางโค้งที่เขมรมันปล้นนะครับ พอขึ้นมาถึงปุ๊บระวางกำลังเราเห็น พวกโจรเขมรพวกนี้นะครับ กำลังอยู่วางกำลังชุดคุ้มกันอยู่ข้างนอกนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับเราก็จัดการยิงปะทะเลยนะครับพวกเราเนี่ยอาศัยว่าความไวเป็นของปีศาจนะครับยิงก่อนได้เปรียบนะครับก็อัดเลยนะครับรัวสนั่นหวั่นไหวเลย ปรากฏว่าจุดตรงนั้นนะครับ เขมร3คนน่ะโจรเขมรพวกนี้ของฮุนเซนเนี่ย3คนก็เรียบร้อยเลย นะครับก็กองอยู่ตรงนั้นนะครับ เราก็บุกลุยเข้าไป ส่วนที่เหลือนะครับเห็นพวกเราเข้าไปนะครับพวกเราก็ยิงสนั่นหวั่นไหวเข้าไปเลยทั้ง M79 ทั้งอะไรยิงลงข้างทางตรงที่มันอยู่นะครับ จ่าจองก็ตะโกน พวกกูทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยมาแล้วโว้ยนะครับพวกกูจะมาส่งพวกมึงกลับบ้านเก่า นะครับแต่ก็ตะโกนด่าไปปรากฏว่าเขมรรู้ว่าเป็นทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยซึ่งเราเคย ฝึกอบรมเขาเราเคยช่วยเขารบเราเคยส่งเขากลับบ้านเก่า ส่งเขาไปเกิดใหม่มากมายพวกเกเรนะครับเขาก็รู้ ว่าความเด็ดขาดของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเป็นยังไงนะครับ มันก็พอเจอพวกเราแบบนั้นนะครับมันก็แตกกันเลยนะครับแตกกันลงตรงข้างทางด้านทิศตะวันตกของถนนนะครับที่จะไป ฝั่ง ทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาเป็นป่าดงดิบรกทึบนะครับมันก็ลงไปด้านนั้นนะครับ ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับที่ไปด้วยกันวันนั้นนะครับก็ยิงถล่มด้วยอาวุธทุกชนิดเลยที่มีนะครับ ยิงไล่หลังมาเลยบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม มันไม่สู้เลยวันนั้นมันไม่สู้เลยนะครับมันเจอพวกเราอัดเข้าไปทั้ง RPG ทั้ง M49 ทั้งปืนอาก้าปืนกลจานโอ้โหถล่มไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับมันก็ลงบุกป่าหายไปเลยนะครับตรงนั้นเราไม่ได้ติดตามเนื่องจากว่าเป็นป่าดงดิบที่ลงไปในหุบนะครับ ก็ ยิงถล่มกันอยู่ไม่กี่นาทีนะครับตรงนั้นมันหายเงียบไปเลยนะครับเราก็ เดินไปดู ซึ่งเราก็เข้าไปตรงที่รถมันจอดเป็นตับเป็นแถวที่มันกัก ปล้นนะครับเราก็ไปสอบถามผู้โดยสารอะไรเขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ย มันโหดมากนะครับ มันปลดเอาทุกคนเนี่ยมันปลดเอาหมดเลยนะครับมีอะไรอะไรในเรือกงนาฬิกาเงินอะไรเอาหมดเลย แล้วก็มันบอกว่ามันตรวจว่าคนไหนไม่มีเงินมีอะไรเนี่ยคนผู้หญิงเนี่ยมันให้ถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย มันกลัวว่าจะเอาเงินเอาอะไรทองเอาอะไรไปซุกซ่อนไว้ในเสื้อในไว้ในกางเกงในมันให้ถอดหมดเลยนะครับ อันนี้ผู้โดยสารเล่าให้เราฟังนะครับเราไม่เห็น โอ้โหก็คิดดูทีครับมันน่าโมโหแค่ไหนมันน่าเจ็บใจแค่ไหน ขนาดเราช่วยมันแค่ไหนนะครับเราฝึกทหารให้มันเราพามันไปรบเอาประเทศคืน มันก็ยังมาทำกับเราได้ขนาดนี้กับคนไทยได้ขนาดนี้นะครับ มันบ้านแตกสลายขาดมาเราก็ เรียกว่าให้มันได้อยู่ ได้กินได้นอนอย่างสบายเรายังมีเวรยามไปคุ้มกันพวกมันอีกนะครับ แต่มันก็มาทำแบบนี้เรียกว่า เขมรเนี่ยไว้ใจมาไม่ได้ตลอดมาเลยนะครับตั้งแต่สมัยเราได้ยินเสียงสมัยพระนเรศวรมาแล้วนะครับ ว่าเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้เขมรเนี่ยตั้งแต่พญาละแวกมาแล้วนะครับจนมาถึงยุคผมที่รบกับพวกมัน นะครับที่ช่วยเหลือมันพามันไปรบแล้วก็ไปเจอกับตัวเองถึง ความเชื่อใจไม่ได้เนี่ยเจอมากับตัวเองนะครับ แม้กระทั่งทุกวันนี้นะครับ อย่าว่าแต่ทหารชั้นผู้น้อยของเขาเลยนะครับแม้แต่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับ ก็ยังนิสัยอย่างที่ทุกคนรู้อยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น เขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะครับอย่าไปไว้ใจมัน เราเจอมาแล้วเรามีบทเรียนมาเยอะแล้วนะครับ อย่างทุกวันนี้นะครับแนวชายแดนเราเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะดักระเบิดที่เราไปลาดตระเวนตามเส้นทางตามสันเขาต่างๆที่เราลาดตระเวนกันนะครับ ระวังให้ดีว่าวันใดวันหนึ่งนะครับ มันจะเอาระเบิดมาดักไว้นะครับ ระเบิดสังหารบุคคลนะครับ จริงๆแล้วนะครับไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศเขมรเนี่ยครับ เรามีการทำสัญญา ออตตาวานะครับก็คือให้ทำลายวัดระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยทิ้งทั้งหมดประเทศไทยเราทำหมดแล้วนะครับไม่มีการผลิต ระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าระเบิดดัก เหยียบเนี่ยกับระเบิดเนี่ยเราไม่มีนะครับแต่เขมรเขาไม่ได้ปฏิบัติตามสัญญานะครับ เขายังมีการวางกับระเบิดเขายังเอาระเบิดไว้ใช้ดักทหารไทยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้ นะครับ เขาไม่ได้ยึดถือหรอกครับว่า MOU หรือว่าสัญญาใดๆทั้งสิ้น จึงอยากจะเตือนน้องๆทหารพรานรุ่นทหารรุ่นหลังไม่ว่าเหล่าไหนนะครับที่อยู่ชายแดนนะ ให้ระมัดระวังนะครับอย่าไปเชื่อใจทหารเขมรอย่าไปเชื่อใจพวกเขมรเด็ดขาด ที่เราไปลาดตระเวนทุกกันทุกวันทุกวันเนี่ย ตามแนวชายแดนเนี่ยระวังนะครับ มันจะซุ่มดูเราอยู่ตลอดแอบดูแถวนั้นแหละครับมันอาจจะดักยิงเราตอนไหนก็ได้นะครับหรือว่ามันอาจจะดักระเบิดตรงเส้นทางที่เราเดิน ซึ่งเราเคยมีบทเรียนมาแล้ว นะครับ ไม่ว่าที่เป็นปราสาทตะควายที่ภูมะเขือที่เนินแถวปราสาทแถวนั้นนะครับ ก็เคยมีมาแล้วที่ว่าคุยกันดีๆลาดตระเวนวันใดวันหนึ่ง เราไปลาดตระเวนดันเราไปเหยียบระเบิดนะครับพอเราเหยียบระเบิดตุ้มขาขาด พอเราไปประท้วงไปมันก็บอกว่าเป็นระเบิดเก่ามันไม่ใช่นะครับระเบิดมันระเบิดใหม่ๆที่มันมาดักใหม่ๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทุกวันนี้ต้องระมัดระวังก็ฝากน้องๆ ทหารที่ ทำหน้าที่อยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับสำหรับเขมรนะครับ มันรู้จักทหารพรานจู่โจมค่ายพนมชัยดีนะครับว่า มีความเด็ดขาดแค่ไหน นะครับดีกับมันก็ดีมากๆถ้ามันไม่ดีเราก็ส่งพวกที่ไม่ดีเป็นขยะสงครามขยะสังคมอะไร เป็นขยะพวกนั้นเราก็ส่ง ไปเกิดใหม่นะครับมากมายนะครับ ซึ่ง ก็เก็บภาพถ่ายไว้เยอะเหมือนกันนะครับสมัยนั้นที่ทำงานก็นำมาเล่าสู่ FC ฟัง เป็นการย้อนรอยเป็นการเล่าเรื่องที่เราเคยทำมาที่ผมเคยทำมานะครับ หลังจากที่ทหารพรานจู่โจมค่ายพนมชัยนะครับกองร้อย 911 947 956สามารถทำงานตรงนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คิดว่าจะได้รับงานเบาๆงานต่อไปก็คงจะได้ไปพักผ่อนในพื้นที่ที่ไม่มีการสู้รบแต่ที่ไหนได้นะครับในปี 2530 นั่นเองนะครับปรากฏว่า บ้านร่มเกล้าเดือดอีกแล้วนะครับ ทหารพรานจู่โจมค่ายพนมชัยก็ถูกส่งขึ้นไปที่ บ้านร่มเกล้าสงครามบ้านร่มเกล้าต่อนะครับกองร้อย 911 ก็ไปชุดแรกเลยนะครับ5กองร้อยแรก นะครับก็ไปรบที่บ้านร่มเกล้าสงครามบ้านร่มเกล้านะครับ ก็นี่แหละครับชีวิตนักรบสมัครไปรบแล้วนะครับภารกิจ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับนักรบย่อมไม่เลือกสมรภูมินะครับเขาส่งให้ไปไหนก็ไปหมด นะครับอันนั้นคือ เรื่องราวเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตความเป็นนักรบของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย ของผมและของเพื่อนๆนักรบทุกคนนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็เหตุการณ์แนวชายแดนยังไม่มีอะไรที่ ดุเดือดเลือดพล่านแล้วก็เล่าเรื่องราวเก่าๆตอนสมัยที่ผมส่งพวกนี้กลับบ้านเก่า ส่งมันไปเกิดใหม่ให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก่อนจะจบนะครับ ผมมีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์รำลึกนะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ของ กูผู้ชนะนะครับอาร์มทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัย ของหน่วยของเรานะครับที่เหลือเพียงตำนานนะครับผมก็ทำสติกเกอร์อย่างดีเลยนะครับกันน้ำสะท้อนแสงอย่างดีนะครับอันนี้ขนาด6นิ้วนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ ขนาด9เซนนะครับเอาไปติดรถมอเตอร์ไซค์ติดอะไรนี่กำลังดีเลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ของหน่วยล่าสังหารของเรานะครับมันก็จะมีของหน่วยล่าสังหาร ทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายจู่โจมนะครับอันนี้ก็คือจู่โจมพรานพิฆาต นะครับ ค่ายปักธงชัยชค513พรานพิฆาตนะครับอันนี้ก็คือเครื่องหมายจู่โจม ของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนะครับ แล้วก็จะมี หมดแล้วนะครับหมดแล้ว สำหรับ FC ท่านใดจะสนับสนุนนะครับก็ มีเบอร์โทรอยู่ใต้ชื่อปกนี้แหละครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0808253839 นะครับก็อุดหนุนสนับสนุนได้นะครับ แล้วก็มีเสื้อนะครับนี่ก็เสื้อนะครับที่ผมเอามา ก็มีทั้งคอกลมและคอปกนะครับสนใจก็ จะสนับสนุนก็ add ไลน์เบอร์ 0808253839 มานะครับ เพื่อที่จะสั่ง นะครับสนับสนุนได้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับใครที่จะสนับสนุน ซื้อสติกเกอร์หรือว่าช่วยอุดหนุนเสื้อนะครับ ขอบคุณมากๆครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ